ก็สวัสดีนะครับ สวัสดีผู้ชมทุกคนนะครับ วันนี้ พบกับผม นะครับ เอกเกษตรกรรุ่นใหม่นะครับ ครับวันนี้ก็จะมาพูด ในเรื่องการทำเกษตรนะครับสำหรับการทำเกษตรนะครับ ตอนเริ่มแรกนะครับ ก็ ต้อง ศึกษาเรียนรู้นะครับสำหรับมือใหม่นะครับ เช่นเดียวกับผมนะครับ ผมก็เป็นมือใหม่นะครับ เพิ่งเริ่มทำนะครับ ก็จะ เลี้ยงวัว นะครับ ปลูกต้นไม้ เลี้ยงปลาดุก อะไรนะครับ ก็เป็นโครงการนะครับ แต่ ก็ยังไม่ ได้ เริ่มนะครับ แค่กำลังศึกษาอยู่นะครับ ช่วงนี้ก็ เรากำลัง รอให้โรคของวัวนะครับ หายไปก่อน ก็เป็นโรคลัมปีสกินนะครับ ก็ฝากไปถึงพี่น้องชาววัวทุกคนนะครับ ก็ให้สู้นะครับ กับโรค นี้นะครับ โรคอุบัติใหม่ มีวิธีรักษาไหนก็ ช่วยแชร์ความรู้ให้กันนะครับ ครับ วันนี้ก็ นี่ครับ ใช้ชีวิตแบบ พอเพียงครับ สบายสบายครับวันนี้ เพิ่งเริ่มนะครับนี่ปลูก ต้นมะม่วง ต้นชะอม ต้น ขนุน มะนาว ปลูกหญ้า แล้วก็ เตรียมพื้นที่เลี้ยงวัว ครับ อยู่สวนหลังบ้านของเราเอง หลังบ้านของเราเองนะครับ ก็จะมาพูดแค่นี้นะครับ ก็ ขอบคุณนะครับที่สำหรับการติดตามนะครับ ก็ขอ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ